ครับวันนี้เราจะมา สอนวิธีเช็ควุฒิ คุณสมบัติต่างๆในการสอบข้าราชการนะครับโดยการอ้างอิงฐานจาก เว็บของสำนักงานกพ.เป็นเบื้องต้นครับแต่ว่า กรณีถ้าสอบครูจะมีวุฒิที่ว่ามีเว็บไซต์ที่รับรองอีกเว็บหนึ่งสอบท้องถิ่นก็จะเป็นของ รับรองตามกจกทและกอบต หลักสูตรที่รับรองนะครับ เริ่มเลย เริ่มแรกเลย ดูว่าเป็นหลักสูตรของมหาลัยอะไรกดเข้าไปของผมเป็นมหาลัยรัฐ ปริญญาตรี ผมบวชเรียนมาครับจบมหาจุฬาคณะพุทธศาสตร์ ไม่ใช่คณะสังคมศาสตร์ ชื่อปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิต พุทธศาสตร์ บัณฑิต พุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาเอก รัฐ สาขาวิชาเอกรัฐศาสตร์ แล้วก็เราก็กดค้นหาได้เลย มันจะขึ้นมาเลยทีนี้ วิธีสังเกตดูว่าปริญญาเรารับรองวุฒิอะไรก็มาดูตรงนี้นะครับนี่ เป็นคุณวุฒิสาขาทางปรัชญาศาสนาเทววิทยาทางรัฐศาสตร์ แล้วก็ไปเทียบกับมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง